เวทีอาจบอกได้ว่าเราคือใคร
เวทีอาจบอกได้ว่าเราคือใคร
แต่ไม่ได้บอกทั้งหมด
ไม่ได้บอกทั้งหมด
สวัสดีค่ะ นัท Empress ค่ะ ตำแหน่ง Main Vocal ค่ะ อย่างแรกคือยังไงก็ต้องร้องเพลงได้ดี แล้วก็ต้องเป็น support ที่ดีให้กับเพื่อนๆในวงด้วยค่ะ
Main vocal เป็นคนเดียวในวงหรือเปล่า
จริงๆ มีอีกคนนึงคือตะวัน
สวัสดีค่ะ ชื่อตะวันค่ะ เป็น main vocal แล้วก็เป็นมักเน่ค่ะ อายุ สิบเก้า กำลังจะ ยี่สิบ ค่ะ
เป็น main vocal ก็คือร้องเพลงเพราะ
คิดว่าได้อยู่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเบลค่ะ ตอนนี้ก็เป็นตำแหน่ง main rap ค่ะ ใน Empress ค่ะ จริงๆเอ่อในวงอะ main rap ก็ไม่ได้มีแค่คนเดียวจะมีพี่แจ็คพอตด้วย จะมี main rap อีกคนหนึ่งในวงก็จะเป็นน้องคาเลต
สวัสดีค่ะ คาเลต Empress ค่ะ เป็น Main Dancing แต่ว่าทำหลายตำแหน่งอยู่ค่ะ ก็แรปได้ ร้องได้ มีอีกคนหนึ่งค่ะ น้องต้นข้าวเต้นด้วยกัน
สวัสดีค่ะ ชื่อต้นข้าวค่ะ เป็น main dancer ค่ะ
เต้นมาตั้งแต่กี่ขวบ
ถ้าเริ่มเรียนก็ตั้งแต่สามขวบค่ะ บัลเล่ก่อน street ก็เรียนมาเยอะค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแจ็คพอตนะคะ Position เป็น Main Rap แล้วก็เป็น Leader ค่ะ
เป็น leader แปลว่าหนูอายุเยอะที่สุด
ถูกค่ะ ขอบคุณที่ใช้คำว่าอายุเยอะ
ก็คงจะเป็นนักร้อง นักพากย์นักแสดงละครเวที
คิดว่าน่าจะกำลังเรียนอยู่ค่ะ
Influ แน่นอน แล้วก็เป็นแดนเซอร์
ทำงานประจำ Marketing แล้วก็เรียนปอโทเหมือนตอนนี้เลย ลงสมัครการเมืองหรือว่าเป็นข้าราชการอะไรอย่างเงี้ย
ก็คงเป็นแดนเซอร์ค่ะ ทำ influ ที่มียอด หนึ่งร้อย กว่าล้าน ที่มีคนไลค์ สิบสี่ ล้านไลค์ ตำนาน สิบสี่ ล้านไลค์
หนูน่าจะเป็นนักศึกษาปกติ เฉยๆเลย
ตัวแรงจังเปิดมาทำไมถึงมาแบบดุดันขนาดนี้ มีความตัวแม่ มีความตัวแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แรง มั่นหน้ามั่นใจไม่กลัว ตลก แถมเซ็กซี่นิดนึง
ตัวแรง มันก็ตรงกับคอนเซปต์ที่พี่ชินแล้วก็แล้วก็ทางค่ายวางเอาไว้ว่าแบบเป็นแบบ empower ผู้หญิงด้วยกันอะไรอย่างนี้
Fierce ตลก สวย อ่ะ สวยต้องใส่ไปด้วย
character พวกเราหกคนมันชัดมาก เดบิวต์เพลงแรกออกมา หนูรู้สึกว่าวงเราน่าจะเป็นวงที่แบบค่อนข้างที่จะ powerful มากๆ หนูรู้สึกว่าพวกเรามี potential สูงมาก แต่ว่ายังไม่ได้โชว์ออกไปให้คนอื่นเห็นทั้งหมด
Empress น่าจะแบบเป็นตัวแรง เป็นแบบตัวแม่ มีความมั่นใจ มีความเป็นแบบ empower
ค่อนข้างตรงนะสำหรับหนูค่อนข้างที่จะ fierce จริง ค่อนข้างที่จะเซ็กซี่จริง แล้วก็ค่อนข้างที่จะตลกมากๆจริง ๆ ด้วย ถ้าเรื่องการเต้นหนูคิดว่าได้แค่เอว ไม่รู้ <laughs> ไม่ใช่ทางไง เราถนัดแบบ twerk ไง เพราะว่าเราเป็นตูดแห่ง Empress แฮชแท็กสะโพกแห่ง Empress นะคะ
ก็ตรงกับที่เราคิดไว้ หนูมั่นใจในเรื่องการเต้นมากที่สุด
คิดไปคิดมาก็เริ่มคิดว่าไม่ตรงละ จริงๆน้องทุกคนไม่ได้มีความมั่นใจขนาดนั้น มันก็ไม่ได้ fierce ขนาดเท่าที่เพลงมันออกไปนะคะ ตลกอะตลกอันนั้นตลกจริง ตลกแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่ว่าเรื่องอื่นเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ขนาดนั้น
หนูไม่ได้เป็นคนที่หนูไม่ได้เป็น strong girl ขนาดนั้น ก็ไม่ได้อยากจะแรง
ไม่ไม่คิดว่าตัวเองแรง แต่ว่าคนอื่นคนอื่นจะว่ายังไงนะคะ
แล้วคิดว่าตัวเองแรง
บอกเลยว่าไม่จริง ไม่กล้าเข้ามาคุยกับเบลเลย เพราะว่าเบลอะดูแบบว่าแรงดูเข้าถึงไม่ได้อะไรเงี้ย แต่จริง ๆ แล้วว่าหัวใจหนูมีแค่นี้เอง sensitive กับคำพูดมากๆ หนูเคยคิดด้วยซ้ำว่าหนูเป็นคนที่อ่อนแอที่สุดในวงแล้วแบบจิตใจอะ
แล้วกระแสโซเชียลบอกว่าไงบ้างหลังจากที่เราทำลิซ่า
คือจริงๆมันมีสองด้าน ฝั่งหนึ่งก็แบบอุ้ยน้องเหมือนมากนู่นนี่นั่นแบบอุ้ยน้อง support ลิซ่าแบบน่ารักจัง แต่อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีแบบทำไมต้องอยากเหมือนขนาดนั้นทำไมจะต้องก๊อปปี้ลิซ่าขนาดนั้นอะไรเงี้ยไม่เห็นจะเหมือนเลยแบบลิซ่าเซินเจิ้นเอ๊ะหรือว่าเขาไม่อยากให้หนู cover วะเสียกำลังใจไปในช่วงหนึ่งค่ะ
พี่เบล หนู พี่คาเลตพี่แจ็คพอตก็มาจาก ทู บี ด้วยกันใช่ไหมคะ ก็คือจะอ่ะคุ้นเคยกันอยู่แล้วว่าอ้าวเราเป็น ทู บี พี่นัทก็ละครเวที
คนที่รู้สึกว่าจะอยู่ด้วยไม่ได้ที่สุดอะคือเบล เพราะว่าแบบเราก็เห็นเบลในโซเชียลมาเยอะมากๆอะไรเงี้ย อาจจะไว้ต่างกันมากๆ และอาจจะเข้ากันไม่ได้อะไรเงี้ย
เซอร์ไพรส์มาก เพราะว่าติดตามพี่เบลตั้งนานแล้ว Oh my god คนที่เราชื่นชอบมาอยู่ในวงกับเรา
คือเหมือนช่วงนั้นน่ะมันเป็นช่วงที่เบลเพิ่ง cover พี่ลิซ่าช่วงแรกคือช่วงอายุ สิบแปด ก็แบบยังเด็กเนาะสนใจคำพูดในโซเชียลมากอืมก็เลยทำให้แบบ depress เนี่ยแบบว่าเศร้าเครียด แต่ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย เริ่มที่จะแบบไม่สนใจคอมเมนต์มากขึ้น
หนูพูดได้ไหมว่าจริงๆแล้วพวกหนูไม่ได้ออดิชั่น ทุกคนเก่งจากที่ของตัวเอง แล้วมาอยู่ในที่เดียวกัน
เหมาะค่ะ ตอนที่จะมาเป็น Empress นะคะ ก็คือไปประกวด To be number one idol พี่ชินเนี่ยเป็นกรรมการพอดี พอจบ To be เขาก็ทักมาชวนว่าแบบอยากเป็นเกิร์ลกรุ๊ปไหม เขาจะทำเกิร์ลกรุ๊ปนะ
หนูก็ไม่ค่อยมั่นใจหรอกจริงๆแล้ว <laughs> เพราะอย่างที่บอกว่าหนูเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความมั่นใจขนาดนั้น คือช่วงแรกๆที่เข้ามาในวงบอกเลยว่าหนูแบบร้องไห้บ่อยมาก เศร้าบ่อยมาก ทั้งๆที่จริงๆไม่มีใครทำอะไรไม่ดีกับหนูนะ แต่อาจจะเป็นแค่แบบว่าความคิดมากของหนูมันทำให้แบบมันไปทำร้ายกระบวนการคิดไปทำร้ายจิตใจตัวเองอะไรเงี้ย พออยู่มาเรื่อยๆอ่ะทำให้หนูรู้สึกว่าหนูสามารถจัดการความคิดตัวเองได้ดีขึ้น แล้วก็ช่างมันไปได้ง่ายขึ้น
หนูว่าหนูมั่นใจนะว่าหนูเหมาะกับวงนี้ เพราะว่าเรา แล้วก็พี่ชินเป็นคนแบบสร้างมันขึ้นมาด้วยกัน คือเหมือนตอนนั้นหนูจะไปเอาดีด้านแบบ street dance เลย จะไปแข่งระดับโลก ก็อยากเต้นแต่ก็อยากมาตรงเนี้ยเพราะมันก็เป็นความฝันของเรา พี่ชินถามจริงๆแบบอยากเป็นอะไรกันแน่ แล้วหนูก็แบบอยากเป็นศิลปินค่ะทำตามความฝันตัวเอง ตั้งแต่จำความได้เลยค่ะ หนูชอบเต้นมาก ชอบเต้น ชอบร้อง อยู่หน้ากระจก ไปออดิชั่นเข้าทีมเต้น ตำนานของแบบว่า street dance เลย
มันจะมีช่วงที่แบบว่า เอ๊ะ เราดูไม่เหมาะกับ Empress เลย ตอนบาบาบาทูเลตหนูก็จะโดนเรียกไป อันนี้ยังแบบยังไม่พอนะ ยังดูแบบยัง fierce ไม่พอ ยังนู่นนี่นั่นไม่พอ เอ หรือว่ามันไม่ใช่นะ แต่ตอนนี้คิดว่า Empress ก็อาจจะต้องมีหนูแหละไหมนะ
แล้วคิดว่าการร้องเพลงของเรา เป็นอุปสรรคกับเพื่อนไหม
อืม แรงอะ
ไม่เลยค่ะ หนูรู้สึกว่าตัวเองร้องเพลงไม่ได้ พี่ชินก็บอกว่าเฮ้ยร้องได้ พี่เคยฟังอย่างงู้นอย่างนี้ ไม่งั้นพี่จะเลือกเรามาทำไม พี่รู้ว่าเราร้องได้อะไรเงี้ยค่ะ
เคยมีสมาชิกคนที่เจ็ด
ใช่ค่ะ Empress เคยมีเจ็ดคนค่ะ เอ่อ เคยมีเจ็ดคนจริงค่ะ แล้วก็ทำทุกอย่าง training ทุกอย่างมาด้วยกันหมด ถ่ายรูปโปรไฟล์เซตแรกมาด้วยกัน แต่ว่าก่อนที่จะเดบิวต์ก่อนที่จะเริ่มทำเพลงจริงๆประมาณแบบหนึ่งเดือน ก็มีการคุยว่าโอเคเหลือหกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเป็น Empress หกคนค่ะ